สวัสดีค่ะ กระแสต่างประเทศวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ สรุปเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงฟุตบอลกระแสต่างประเทศนะคะว่ามีข่าวไหนที่มันน่าสนใจบ้างค่ะ ประเด็นแรกเลยนะคะไปที่เรื่องของปอล ป็อกบาค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะปอล ป็อกบาเนี่ยมีเรื่องของการใช้สารกระตุ้นนะคะ ก็แน่นอนว่าการใช้สารกระตุ้นเนี่ยมันผิดไปตามกฎระเบียบของการกีฬาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งต้องห้ามค่ะแล้วก็มันก็มีการพิจารณาคดีมานะคะ ล่าสุดเนี่ยปอล ป็อกบาถูกตัดสินนะคะว่าเขามีความผิดจริงใช้สารกระตุ้นจริง แล้วก็มีการตัดสินมาจากศาลนะคะว่าปอล ป็อกบาจะถูกแบนจากกีฬาทั้งหมด สี่ ปีด้วยกันค่ะ ข่าวรายงานล่าสุดนะคะได้มีการบอกมาค่ะว่าทนายของปอล ป็อกบาค่ะเตรียมที่จะยื่นอุทธรณ์นะคะ เนื่องจากว่าพวกเขามองว่ามันยังมีเวลาในการอุทธรณ์เพื่อที่จะขอลดหย่อนโทษว่าจาก สี่ ปี ขอมาเหลือครึ่งนึงได้ไหมเหลือ สอง ปีได้ไหมเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้มีอนาคตในเรื่องของการเล่นฟุตบอลต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องอีกอย่างหนึ่งค่ะที่เขามองว่าเขาอยากจะอุทธรณ์นะคะก็เพราะว่าการตัดสินครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะมีการตัดสินในช่วงต้นปี หกเจ็ด นั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้ว่าพวกเขาเนี่ยมีเวลาที่จะอุทธรณ์ลดหย่อนโทษนะคะ มีอาจจะเปลี่ยนใจว่าอัยการอาจจะตัดสินไปอีกแบบนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ค่ะมาทางฝั่งต้นสังกัดอย่างยูเวนตุสกันหน่อยค่ะยูเวนตุสค่ะได้มีการออกมายืนยันแบบชัดเจนนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สารกระตุ้นของปอล ป็อกบาค่ะ แล้วการใช้สารกระตุ้นในครั้งนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีการพูดคุยหรือมีการปรึกษาหรือใช้โดยแพทย์ของสโมสรนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะทางด้านของยูเวนตุสค่ะก็มีการ ยืนยันนะคะว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะยุติสัญญาของปอล ป็อกบาหากศาลตัดสินออกมาว่าเขาเนี่ยผิดจริงๆและต้องถูกแบนอย่างยาวนานนะคะ แต่ต้องบอกว่าเอ่อตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการออกมายุติหรืออะไรนะคะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นสิ้นสุดนะเนาะ เพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบในเดือนประมาณต้นปีอะต้นปี หกเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็ทางยูเวนตุสค่ะก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจใดๆในช่วงนี้นะคะ จนกว่าจะมีการตัดสินแบบสิ้นสุดแล้วจริงๆนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าหากว่ามีการตัดสินว่าอุ้ยมันถึงขั้นสุดและอุทธรณ์ไม่ได้แล้วเพราะป็อกบาผิดแบบเต็มประตูร้อยร้อยทั้งร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางด้านของยูเวนตุสค่ะก็จะมีการประหยัดเงินในส่วนของค่าเหนื่อยของปอล ป็อกบาไปกว่า สามสิบ ล้านยูโรเลยค่ะอืมมากมายมหาศาลเลย แล้วก็นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนที่ร้ายแรงมากๆสำหรับปอล ป็อกบานะคะอืมก็เป็นก็จะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ก็ไม่ได้เพราะว่าก็ทำตัวเองอะเนาะเนาะทั้งเรื่องของการใช้สารกระตุ้นเพราะว่าทุกคนที่เล่นกีฬารู้อยู่แล้วว่าการใช้สารกระตุ้นเนี่ยมันคือสิ่งต้องห้ามจริงๆห้ามนักกีฬาเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้จริงๆค่ะ ทีนี้ค่ะไปเรื่องของการ preview ก่อนเกมกันหน่อยค่ะ คืนนี้ค่ะต้องบอกว่ามันจะมีการตัดแต้มกันเองนะคะ ทีมอันดับสองอย่าง liverpool ค่ะมีโอกาสที่จะขึ้นจ่าฝูงในกรณีที่พวกเขาชนะคริสตัลพาเลซนะคะแต่ถ้าหากว่าในเกมคืนนี้ค่ะทางด้านของแอสตันวิลล่าแล้วก็ทางด้านของอาร์เซนอลนะคะที่จะต้องตัดแต้มกันเองอันดับหนึ่งกับอันดับสามเนี่ยเพียงแค่เสมอค่ะถ้าหากว่า liverpool ชนะก็จะขึ้นทันทีนะคะเดี๋ยวเราไปดูความพร้อมกันหน่อยค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ค่ะ liverpool นะคะทีมเยือนค่ะจะต้องออกไปเยือนคริสตัลพาเลซนะคะ เตะ เตะเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราค่ะก็เวลาสบายๆดูสบายนะคะแฟนๆก็โอ้โหลุ้นกันสนุกเลยตั้งแต่อาร์เซนอลแอสตันวิลล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะ top four ของ top four ของพรีเมียร์ลีกค่ะมันค่อนข้างที่จะไล่จี้กันนะคะห่างกันเพียงแค่อันดับละสองแต้มเท่านั้นค่ะจากหนึ่งมาสองก็สองแต้มจากสองไปสามก็สองแต้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีแบบว่าอาจจะหายใจลดต้นคอกันหน่อยใครพลาดก็มีโอกาสที่โดนแซงทันทีค่ะความพร้อมของทีมค่ะ liverpool นะคะจะอดใช้งานเตียโก้คันทาร่านะคะก็หน้าเดิมๆนะคะสเตฟานไบเซติกค่ะแอนดรูว์วัตสันนะคะอลิสันเบเกอร์ค่ะที่ว่ากันว่าจะกลับมาในช่วงประมาณสักก่อนเกมแดงเดือดที่เจอกับแมนยูนะคะแล้วก็มีเจอามาติฟค่ะที่ล่าสุดนะคะก็เจ็บ เอ ซี แอล ค่ะแล้วก็มีทางด้านของเดียโก้โจตาค่ะส่วนทางด้านของเอ่อแมกกานะคะข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้มีพักแบบน่าจะพักเป็นสัปดาห์เลยแหละเพราะว่าเป็นแผลภายนอกก็จริงแต่มันแผลมันฉีกขาดเนาะมันมีการเย็บแต่ตอนนี้ติ๊กเช็คของทางด้านของฮูสกอร์เนี่ยยังไม่มีขึ้นรายชื่ออะไรมานะนั่นเท่ากับว่ามีโอกาสว่าเขาอาจจะมีชื่อลุ้นในเกมนี้แต่สำหรับติ๊กในฐานะที่ติ๊กเป็นแฟน liverpool ติ๊กคิดว่าอาจจะไม่ได้มีน่าจะต้องไปรอลุ้นว่าไปพักให้เจอกับทางด้านของแมนยูทีเดียวเลยหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะทีนี้ค่ะไปดูทางด้านของทีเจ้าบ้านกันหน่อยค่ะตอนนี้นะคะผู้เล่นที่บาดเจ็บเนี่ยก็คือหลักๆเลยโอใช้กันเลยนะคะในส่วนของดีนเฮนเดอร์สันค่ะในส่วนของเอ่อ เจซูรันลักสกี้นะคะก็อันนี้ out เลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของอีเซ่ค่ะก็เอาเช่นกันนะคะแล้วก็มีชีคดูเกเล่ค่ะก็ไม่พร้อมสำหรับการใช้งานนะคะแล้วก็มีลอฟโฮดดิ้งค่ะก็ไม่พร้อมใช้งานเช่นกันค่ะในขณะที่ไทลิกมิเชลนะคะพร้อมเอ่อไม่ใช่พร้อมสิลุ้นเช็คฟิตว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือเปล่าค่ะทีนี้ค่ะสถิติในการเจอกันนะคะคู่นี้ค่ะ liverpool นะคะมีสถิติที่คมมากๆแล้วก็สถิติห้าเกมหลังเอ่ยนะคะ liverpool ก็ยังดีกว่ามากๆเลยฉะนั้นสถิติในการเจอกันของรอยฮัสซันที่คุมทัพเจอกับ liverpool เนี่ยแปดเกมหลังค่ะรอยฮัสซันยังไม่เคยพาทีมเอาชนะ liverpool ได้เลยเรียกได้ว่าแพ้รวดเลยค่ะแต่แต่แต่ต้องบอกว่า liverpool เนี่ยมีสถิติหนึ่งอย่างในการออกไปเยือนที่ไม่ดีนะคะ ต้องบอกว่า liverpool เนี่ยมีสถิติเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก่อนหน้านี้ค่ะสามเกมที่ผ่านมาเนี่ย liverpool เนี่ยเสมอทั้งสามเกมหนึ่งในนั้นคือการเสมอให้กับเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่การ แต่มันหยุดเพียงแค่ สาม เกมติดต่อกันเท่านั้น เพราะว่า liverpool ค่ะเพิ่งบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเกมนี้ก็ต้องออกไปเยือนต้องบอกว่ามันมีความหมายมากสำหรับ liverpool นะ เพราะว่า liverpool แต่ก่อนค่ะ ถ้าว่าพวกเขาชนะได้พวกเขาจะกดดันทางด้านของอาร์เซนอลแล้วก็แอสตันวิลล่าทันทีนะคะ เพราะว่าคู่นี้จะเตะต่อเลยเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองค่ะแฟน liverpool ก็ต้องอยู่ลุ้นต่อนะคะว่า liverpool เนี่ยโอ๊ยจะได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงหรือเปล่า ถ้าหากว่าชนะปุ๊บนะคะก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราว แต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลไปพลาดท่าไปพลาดท่าแพ้หรือเสมอนะคะก็จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีนะคะจ่าฝูงแบบถาวรทันทีนะคะก็จะมีแต้มที่มากกว่าในกรณีที่ชนะหรือเสมอนะคะถ้าหากว่าเอ่อ ถ้าหากว่าอาร์เซนอลเนี่ยพลาดท่าเสมอนั่นเท่ากับว่าโอ้โหโอกาสที่มันจะมีการแบบเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยมันมากเลยมันก็คือมันเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วในกรณีที่แอสตันวิลล่าเนี่ยพวกเขาก็มีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปในกรณีที่ liverpool เนี่ยไปพลาดท่าเสมอหรือแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซนั่นเองค่ะคืนนี้นะคะต้องบอกว่า game week ที่ สิบหก ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูกันอย่างสนุกแน่นอนค่ะแล้วก็เยอร์เกนคล็อปค่ะได้มีการ press conference ก่อนเกมนะคะถึงเรื่องของอาการบาดเจ็บของโจเอลมาติปที่เขาเนี่ยมีการบาดเจ็บในตำแหน่ง เอ ซี แอล แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตำแหน่ง เอ ซี แอล เนี่ยมันจะใช้เวลาพักนานนะคะประมาณเอ่อ สี่ถึงหก เดือนด้วยกันนะคะกว่าที่จะกลับมานะคะแล้วก็การกลับมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะกลับมาได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมสภาพร่างกายจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมแล้วก็อย่างหนึ่งอย่าลืมว่าโจเอลมาติปเนี่ยเลขสามแล้วนะคะทางด้านของเยอร์เกนคล็อปค่ะก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของการต่อสัญญานะคะกับโจเอลมาติปเนี่ยเพราะว่าสัญญาของโจเอลมาติปเนี่ยมันจะหมดแล้วนะคะเยอร์เกนคล็อปก็บอกค่ะว่าเขาก็หวังว่าคาดหวังว่าสโมสรจะโชว์คลาสโดยการต่อสัญญาโจเอลมาติปเออที่ก็ ก็ก็เห็นด้วยนะว่าเห็นด้วยมากๆเลยกับเยอร์เกนคล็อปว่าเฮ้ยมันก็ควรที่จะมีการโชว์คลาสไหมแต่อันนี้ในมุมของคล็อปเราก็เข้าใจแต่ในมุมของสโมสรไม่ได้แปลว่าเราไม่เข้าใจนะเราเองก็เข้าใจเช่นกันว่าเออ บางทีมันก็เป็นการวัดเนาะว่าการที่นักเตะคนนึงเจ็บ เอ ซี แอล เนี่ยแล้วสัญญาจะหมดเนี่ยถ้าเราต่อไปเขากลับมาแล้วเขาจะกลับมาเล่นได้ไหมจะเล่นได้เหมือนเดิมไหมจะอย่างน้อยๆอะกลับมาได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติ๊กว่ามันก็เป็นความคุ้มค่าในการต่อสัญญาอย่างนึงแต่ถ้าหากว่ากลับมาแล้วเล่นไม่ได้มันก็เป็นการที่เราก็ต้องเหมือนการเสี่ยงเซียมซีเนาะได้ใบดีก็ดีได้ใบไม่ดีก็ ก็ไม่ดีไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อย่างนึงค่ะก็ต้องบอกว่าร้อยทั้งร้อยนะคะในการกลับมาของนักเตะที่เจ็บ เอ ซี แอล เนี่ยมันแทบจะไม่เหมือนเดิมแบบมันแทบจะไม่เหมือนเดิมเลยแล้วโดยเฉพาะกับนักเตะที่อายุเยอะนักเตะบางคนอย่างอาการบาดเจ็บไปเลยก็มีเหมือนกันอย่างเฟอร์จิลฟันไดอย่างเงี้ยที่เคยเจ็บไปก่อนเฟอร์จิลฟันไดก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าเขาเนี่ย คือเขาก็เข้าใจแหละว่าเข้าใจความรู้สึกของเจอามาติปเพราะเขาก็เคยเจ็บตำแหน่งนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เขาก็บอกว่าเจอามาติปเนี่ยอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานช่วยทีมได้เป็นอย่างเยอะอะไรเงี้ยเขาก็คาดหวังว่าอยากจะให้เจอามาติปเนี่ยได้อยู่กับทีมต่อแล้วก็เห็นใจเพื่อนมากๆที่ เพื่อนเนี่ยเจ็บในตำแหน่งนี้นะคะ เพราะมันเป็นตำแหน่งที่โอ้โหมันทรมานจิตทรมานใจเนาะนะคะ และนี่คือกระแสต่างประเทศที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ส่วนพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นไหนก็ฝากติดตามด้วย แต่ที่แน่ๆนะคะ เราก็จะมาคุยหลังเกมเนาะพรุ่งนี้นะคะในไลฟ์หลังเกมนะคะ กับติ๊กนะ หลังเกมกับคริสตัลพาเลซเวลาประมาณทุ่มสองทุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะสำหรับนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย